กระดกกระดกกระดก กระดก
อย่าทำหน้าเปรี้ยวดิ แล้วบอกหวาน
อ้าวไม่โรยหน้านี้เหรอ กินวันนี้กินปุ๊บตายปั๊บเลย นี่ค่ะวันนี้นะครับพบกับรายการตุ๊ดเข้าครัวอีกแล้ว EP ที่ 2 EP แรกชุดไทยหอม
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่ไหวชุดไทยมาไม่ไหวเดี๋ยววันนี้เราจะทำแสร้งว่ากุ้งเดี๋ยวเรามาดูว่าอุปกรณ์การใช้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเลือกกุ้งกันนะฮะกุ้งต้องเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆเป็นกุ้งที่แบบว่ากัดไปแล้วเต็มปากเต็มคำละมุนลิ้น คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเอาไซส์220บริการแกะให้ด้วย แกะฟรีเอาครึ่งโลวัตถุดิบหลักของเราคืนนี้คือกุ้ง นี่ค่ะเราได้วัตถุดิบหลักแล้วคือกุ้งครึ่งกิโลกรัมอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องยำเป็นพวกสมุนไพรขิงซอยตะไคร้หอมอะไรพวกนี้ จานละ20คุณผู้ชมใหญ่เนื้อบาง เอานี่1ถุงนี่10 บาท พริก10 บาทเหมือนกันใบมะกรูดซอยนี่5 บาทคุณผู้ชมใส่ตะกร้าเลย ขอบคุณค่ะช่วงเช้าก็จะเป็น คนมาจับจ่ายใช้สอยกันชวนหน้าฝาแน่นนะคะเยอะแยะไปหมดเลยก็จะเดินชนกันวุ่นวายนิดนึงนะคะ
เอามะนาว
อร่อยยืนหนึ่งปาติ้งตึงยืนรอ อร่อยยืนหนึ่งปาติ้งตึงยืนรอปลาดุกฟูเลยปลาดุก เลยปลาดุกฟู
เขาอยู่ตรงนู้นเหรอ
โอเค เป็นอันว่าจบเสร็จสิ้นปลาดุกฟูไม่มี เอาละค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพบกับเมนูแสร้งว่ากุ้งวันนี้เราก็ได้วัตถุดิบมาครบแล้วนะคะวัตถุดิบหลักของเรานะคะนี่ค่ะแสร้งว่ากุ้งจะขาดกุ้งเป็นไปไม่ได้อันนี้คือกุ้งไซส์จัมโบ้เลยนะคะคุณผู้ชมมะนาวแล้วก็ใบมะกรูดขิงซอยหอมแดงซอยตะไคร้ซอยและผักชีเอาไหมคะเอาไว้โรยหน้าพริกซอยน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำมะขามเปียกและความอร่อยของเราจะขาดไปไม่ได้ค่ะผงชูรสความอร่อยของเราคือผงชูรสนี่เอง <laughs> วันนี้เราอยู่ที่โซนสมุนไพรนะคะหลังตลาดเพชรลานจอดรถที่ 4 เห็นไหมข้างหลังบรรยากาศวันนี้เรามีเมนูสมุนไพรสมุนไพรเราก็ต้องอยู่ในที่สมุนไพรสมุนไพรนะฮะวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาชุดไทยวันนี้ใส่ไม่ทันละพ่อจ๋าแม่จ๋า ชุดไทย EP แรกร้อนเป็นนางยักษ์ขมูขี่หมูตันโอ้โหร้อนเป็นนางหมูเคี่ยวตันแบบว่าตัวดำๆทะมึนทะมึนตุ๊ดเข้าครัว EP ที่2วันนี้มันจะร้อนแรงแบบว่าร้อนแรงตามชุดแสร้งว่ากุ้งจะต้องแบบว่าแซ่บนัวใช่ไหมฮะคุณผู้ชมหากินวันนี้กินปุ๊บตายปั๊บเลย <laughs> อร่อยเด็ดเพราะเรามี ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเอาเริ่มทำกันเลยดีกว่าแม่
อยาก รู้งบประมาณวันนี้ใช้ไปเท่าไหร่
ประมาณวันนี้อยู่ที่ ฮะ
<laughs> ไม่เข้าครัวยังไงวะ
กุ้ง100 บาท ผัก35 บาท
เออ
มะนาว20 บาทคุณผู้ชมมะนาวเริ่มลงแล้วลงอ่ะลงไปปวดเข่าเลยดอกยังไม่ขึ้นนะพี่ <laughs> เครื่องยำของเรานะคะที่ยิ่งเจริญของเรามีแบบหั่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับพร้อมปรุงพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะฮะจะไม่มีแบบว่าหั่นปุ๊บแล้วแบบว่าเสียไม่มีหั่นวันต่อวันนะคุณผู้ชมไม่มีนะมีแต่
หั่นแล้วทิ้ง
หั่นละทิ้งหั่นละทิ้งทิ้งทิ้งให้หมูไม่หมากินไป <laughs> แม่ฮัลโหลคิดมีเนี่ยโต๊ะแม่รู้จักแซงว่ากุ้งไหมไม่รู้จักเดี๋ยวหนูทำเสร็จแล้วหนูจะให้แม่ชิมนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> ขั้นตอนแรกเลยดีกว่าขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำปลาไปก่อนเลย แต่น้ำปลาก็
ปริมาณเท่าไหร่
สักครู่นะคะคุณพี่
ปริมาณ
อ่ะ สักหนึ่งทัพพีก็พอ
อะ
หนึ่งทัพพี
ก็ไม่ได้หนึ่งช้อนโต๊ะในนี้เหรอ
หนึ่งทัพพีเพราะหนึ่งช้อนโต๊ะมันไม่มีช้อนโต๊ะมา มันมีแต่ช้อนเนี่ย ช้อนชา
อ่า
ตักไปปุ๊บคณิชาลิ้นไปหมด ใส่ไม่ได้ใส่ทัพพีกว่าค่ะ น้ำปลาหนึ่งทัพพีพร้อมกับน้ำตาลทราย นะต้องใส่น้ำตาลทรายเพื่อไปละลายก่อนคุณผู้ชม นี่น้ำตาลทรายครึ่งหนึ่งแล้วก็ละลาย วิกลิ่นมาแล้ว กลิ่นเค็มมาเลย เมนูนี้ กินวันนี้ตายหายวันหน้าแน่อีดอก <laughs> อ่ะอันนี้นะคะเป็น ในสมัยโบราณนะคะเขาเรียกว่าน้ำอะไรนะ
น้ำมะขามเปียก
ไม่ใช่มะขามเปียก เขาเรียกว่าขามส้ม น้ำขามส้มนะไฟดับเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเห็นไหมพอพูดเรื่องโบราณน้ำมะขามเปียกนะเพิ่มความนัวทำไมเราต้องใส่น้ำมะขามเปียกแล้วทำไมต้องใส่น้ำมะนาวอีกเดี๋ยวคอยดูใส่น้ำมะนาวไปเพื่อให้หอมกลิ่นมะนาว
ชิมที่เปียกรสชาติเป็นไงอยาก
นะฮะ มะขามเปียกก็รสชาติจะหวาน
ไหนไหนลองชิมให้ดูหน่อย
โอ้ย ชีวิต เราจะชิมมะขามเปียกให้ดูนะคะนี่นะคะ
อย่าทำหน้าเปรี้ยวดิ แล้วบอกหวาน
เปรี้ยวตาหลุดเลยอ่ะ คุณผู้ชม ที่ยิ่งเจริญไม่มีมะขามปลอมนะคะ มีแต่มะขามจริงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราละลายให้น้ำตาลมันในนี้ก่อนคุณผู้ชม ละลายละลายละลายให้น้ำตาลมาละลาย
โอ้โหกลิ่นเค็มพึบเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนสิ ละลายเสร็จคราวนี้อ่ะที่ขาดไม่ได้เลยอูมามิ บ้านเรานะไม่ใส่ไม่ได้นะความนัวมันอยู่ตรงนี้ ช้อนไม่ทันใจนี่
เฮ้ย อะไรอะปริมาณคือ
ปริมาณก็ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย เอา ไหนๆมันก็ เห็นไหม เอาละ กูละ นี่แหละค่ะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ความแซ่บความนัวมันอยู่ตรงนี้แหละ น้ำยำของเราใกล้ละลายเสร็จแล้วคุณผู้ชมคะ นี่ ต่อไปนะคะสมุนไพรนี่นะคะใส่ไปเลยตะไคร้ซอยจำนวนหนึ่ง2 ช้อนก็ได้2 ช้อนแล้วก็เอาบ้านๆเลยเนาะใบมะกรูด เนี่ย1 จุ่ม ขิงซอยถ้าเกิดใครชอบกินก็ใส่อันนี้เราไม่ค่อยชอบกินใส่ไปหน่อยหนึ่งหอมแดงเราชอบกินเราใส่หมดเลย คือง่ายๆค่ะตุ๊ดเข้าครัวไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า อะไรอ่ะแซวคนดูแซวคนดูด้วยอีดอกอ่ะแซว
ไม่ใช่ ไม่หาจังหวะไม่ให้มึงอ่าน
แบบเรียวๆไง เห็นไหม
ให้ดูจังหวะไม่ใช่มึงมาอ่านตามที่เขียน
อ่ะนี่เราใส่เครื่อง สมุนไพรไปหมดแล้วนะแม่นะเนี่ยแล้วเราก็คลุก ต่อไปเราก็เอากุ้งลงไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะแจ้งว่ากุ้งจะขาดกุ้งเป็นไปไม่ได้นะคะกุ้งของเรานะคะดูไซส์นี่คุณผู้ชม ไซส์220 บาทมีคนแดกอีดอกไม่ต้องแดกแล้วกุ้งวันนี้เหี้ยจะพูดอะไรกูลืมไปหมดเลยคันนี้อยู่โซนปลาทะเลเราใส่ไปเลย1 ตัว 2 ตัวใส่แม่งไปให้หมดเลย แล้วก็คุณเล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  กระดกกระดก กระดกกระดกกระดก กระดก กระดกฮะ
ไม่ดูหน้าดูหน้าดูหน้าแม่เขาด้วยที่ร้านน่ะ เล่นอะไร
เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเขาจ้องแล้วเขาจ้องแม่เขาดูว่าเขาจะชิม ขั้นตอนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะความเปรี้ยว แซงว่ากุ้งมันก็คือยำโบราณชนิดหนึ่ง มันเหมือนยำบ้านเราเนี่ยแหละเดี๋ยวเราบีบมะนาวก่อน เราต้องเช็คก่อนว่ามะนาวที่นี่เปรี้ยวไหม นี่ครับบีบมะนาวลงไป
ไม่รู้ว่าเค็มมือหรือเค็มน้ำปลา
ต่อไปจัดจานเสิร์ฟ
ไหม
อ้าวลืมผักชีโรยหน้า อ้าวไม่โรยหน้านี้เหรอ ชิบหายแล้ว ตายกู อ่ะโรยหน้านี้ดู โรยหน้าไปหน่อยนึง
ตายตายตาย
ต่อไปก็ขึ้นจานจัดโต๊ะ
กะ
นี่เราก็จัดจานเลย
นั่นแหละเยอะๆจัดการมันซะ
กุ้งมันกระโดด หอมสมุนไพร ครบเครื่องมาก ยำเปรี้ยวหวาน จิ้มนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะแซงว่ากุ้ง
โชว์กล้องใหญ่ด้วยเอียงนิดนึง โยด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 
นะเห็นไหม นี่แซงว่ากุ้ง อ่ะเดี๋ยวเราจะให้แม่มาชิมมา เดี๋ยวเราจะให้แม่ค้านะคะ ที่อยู่ในยิ่งเจริญอยู่ในโซนสมุนไพรของเรานี้นะคะ
ว่าไงบ้าง
ปังอีดอกแซงว่ากุ้ง
ให้แม่เขาชิม เอ็ม แม่เขามาชิม
วันนี้แม่มาจากร้านไหนคะ
ร้านโสภาค่ะลูกร้านโสภาร้านนวดค่ะ
ร้านโสภาร้านนวดเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะแม่
ใช่ 6:30ถึงทุ่มหนึ่งค่ะลูกค้า ก็200 2 ชั่วโมง380
อันนี้คือราคาเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
จาก 200
ใช่ค่ะ
จนถึง 280นะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
อ่ะแม่รู้ไหมว่าแซงว่ากุ้งเนี่ย คืออาหารไทยโบราณ
ค่ะ
อาหารไทยโบราณแซงว่ากุ้งนี่แม่รู้ไหมว่ามาตั้งแต่สมัยไหน
อยุธยาไหมลูกค้า
ใช
ใช่ไหมเออ
่ กรุงศรีอยุธยา อันนี้แม่ อ่ะค่ะแซงว่ากุ้งอันนี้แม่ลองชิมแม่ลองชิมก่อน บอกตามความเป็นจริงเลยแม่
อือหือ แซ่บมากอะลูกอือหือ อร่อยจริงค่ะลูกค่ะ
อร่อยจริงไหมแม่
อร่อยจริงค่ะยกให้2 นิ้วเลยนะคะ
คำแรกติดใจไหม
จิตใจอย่างแรง
คำต่อไปแม่จะติดคอ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่
พระคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใครปวดเมื่อยปวดตัวก็อย่าลืมนะแวะมาร้านแม่ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณพี่มาจากร้านไหนคะ
ร้านเยาวเรศสมุนไพรค่ะ
เยาวเรศสมุนไพรฮะ
วันนี้ทำอะไรกันอ่ะ
เยาวเรศสมุนไพรสมุนไพรที่ร้านมีอะไรบ้างเนี่ยพี่
ก็ที่ค้าขายดีๆ ก็ยาดมหงไทยรู้จักไหมคะ
ฮะ
ยาดมหงไทย
ยาดมขนไทย
หงไทย
ห งไทยนะคะหอมชื่นใจใครๆก็รู้จัก
นี่ไง เราเอามาฝาก
อุ้ยนี่มีการขายด้วย นี่นะคะ ยาดมหงไทยนะคะอ๋อคุณแม่มาฝาก
เอามาฝาก
ยาดมหงไทย ขอบคุณนะคะที่เอามาให้ส่วนอะไรเรามีนี่
ค่ะ อ่า
หนูมีกุ้งมาให้แม่ชิมเขาเรียกว่าแซงว่ากุ้ง
แซงว่ากุ้ง แล้วคือกุ้งไหมคะ
แซงว่าก็คือเหมือนแซงว่าเมื่อก่อนทำมาจาก ทางภาคใต้ทำมาจากไตปลาแต่ไตปลามันเอาขึ้นสำรับเสวยไม่ได้ก็เลยกลายมาเป็นแซงว่ากุ้งเพื่อเอากุ้งลงไปขึ้นโต๊ะเสวยไทยแต่ก็คือเหมือนเป็นยำที่ใส่สมุนไพรเยอะๆอ่ะพี่ลองชิมเขา
อ๋อ หน้าตาดีแล้วเนี่ย
แล้วดูทำดิเป็น
หน้าตาดี
ใช่
หนูใช่ไหม
กุ้ง อะหยอกหยอกคนทำนั่นแหละ อืม
เป็นไง
หอมมะนาว อร่อย
อร่อยจริงไหมเอาจริงๆ
จริงพูดจริง
พูดจริง
หอมไอ้
คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ
คำต่อไปติดคอ
อันนี้เอ็มรู้ไหมสมุนไพรนี่คืออะไร
แสดงว่าบวยละกัน
พุทราจีน
อันนี้คืออะไร อ๋อนี่คือพุทราจีน
ใช่พุทราจีนที่เขาเอาเมล็ดออกไปแล้ว
แล้วเอาออกไปทำไมอะคะ
เอาเม็ดออก เวลาเรากินเราจะได้ไม่ต้องเจอเม็ดมัน
แล้วกี่เวลาทานยังไง
อันนี้สามารถทานเป็นของว่างได้
กระเทยไล่ไม่ได้อันนี้กระบูนส่วนใหญ่
ไล่มดไล่แมลง
ไล่มดไล่แมลงแต่ถ้าเกิดอันนี้ที่เอ็มเอาไปส่วนใหญ่เอ็มจะเอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าห้องน้ำ
ห้องน้ำอันนี้ก็คือ นะฮะไซส์ 450 ซีซีนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ลูกค้าค่ะ
นะคะ คุณลูกค้าค่ะอันนี้คือไซส์ 550 ซีซีท่านใดสนใจทำนมก็มาได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกประคบค่ะ
ไม่ใช่อันนี้คือ
เอาไปนึ่ง แล้วก็ประคบตามตัวตรงที่เรามีอาการปวดเมื่อยตึงคอบ่าไหล่
อ๋อ ท่านใดโดนเมียตีมาโดนผัวตีมาก็นี่มาเอาลูกประคบไปประคบ
อันนี้คืออบตัวค่ะ เป็นชุดที่ใช้สำหรับอบตัวหลังคลอดได้
อ๋ออันนี้คืออบตัว
ก็จะมีตะไคร้มีขมิ้น
ตะไคร้ขมิ้น
ไพล
เพราะก็คือมะกรูด
มะกรูด ใช
ก็คืออ่อกมาก็คือต้มยำแดกแม่งเอ่ยเนี่ยแหละค่ะคุณเนี้ย
ฝากร้านด้วยนะคะ ชื่อร้านเยาวเรศสมุนไพรค่ะ อยู่ทางโซนท้ายตลาดเพชรนะคะ หรือถ้ามาไม่ถูกก็คือเข้าลานจอดรถที่ 4 ได้เลยค่ะ อยู่ข้างหลังร้านพิซซ่าค่ะ อยู่ติดกับ ลานจอดมอเตอร์ไซค์5 บาทค่ะ มีเบอร์ติดต่อค่ะ โทรได้ตลอดเลย 24 ชั่วโมง 063-458-5454 ค่ะ มีบริการส่งไปรษณีย์ทั่วประเทศเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องเอ็มด้วยนะคะ อยากให้น้องเอ็มทำอะไรไปที่ไหนร้านอะไร ลงใต้คลิป น้องเอ็มจะทำให้หมดทุกอย่างเลย ขอแค่อย่าลืมกดแชร์ให้น้องเอ็มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ